สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปากกาควงสำเร็จรูป วี หก นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ โอเคสำหรับ วี หก นะครับ ก็จะมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้ ซึ่งตอนซื้อมาจริงๆเนี่ยจะมีเทปที่ปิดล็อกเอาไว้ด้วยนะครับ รอแค่แกะเทปออกแล้วก็ เลื่อนออกได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวปากกากัน อ่า feel สัมผัสแรกเนี่ยบอกเลยว่าปากกาเนี่ยครับมั่นใจว่ามีแรงเหวี่ยงแน่นอนนะครับ หัวท้ายเนี่ยรู้สึกถึงความหนักที่สามารถเหวี่ยงได้นะครับ ความยาวถือว่าเป็นไซส์ปกติเลยนะครับ เหมาะสม โอเค แรงเหวี่ยงเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเท่าที่สังเกต body มันจะไม่ได้อ้วนมากนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบปากกาที่ไม่ไม่อ้วนเกินไป แล้วก็ยังมีแรงเหวี่ยงอยู่ หรือว่าคนที่มือเล็กๆเนี่ยครับ ก็อาจจะเป็นน้องประถมหรือมัธยมต้นอะไรอย่างนี้ที่มือเล็กๆหน่อย ตัวนี้เนี่ย body จะไม่อ้วนเกินไปเวลาหนีบเนี่ยครับ เราจะเห็นว่าช่องว่างระหว่างนิ้วมันไม่ได้เยอะมาก แต่ยังมีแรงเหวี่ยงอยู่ ที่สำคัญแรงเหวี่ยงค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ไปในทางหนักสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ทำให้เวลา อ่าดีดเบาๆเนี่ยก็สามารถไปได้ครบรอบแล้วนะครับ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ตัวปากกาอาจจะมีด้านหนึ่งที่ถอดออกมาเนี่ยก็จะเป็นเปล่าๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งด้านเนี่ยถอดออกมาอาจจะเป็น หัวปากกาที่สามารถเขียนได้จริง ซึ่งบอกก่อนว่าด้วยความที่เป็นปากกาควงเนี่ยครับ ไส้บางอันอาจจะเขียนติดหรือไม่ติดบ้างนะครับ ก็ส่วนมากเนี่ยผมแนะนำว่าเอาไส้ออกจะดีกว่าจะทำให้ปากกาไม่แตกเวลาเล่นแล้วตกนั่นเองนะครับ วิธีเอาไส้ออกก็คือ สามารถดึงตัวนี้ อ่าตัวดำๆตรงนี้ครับ ค่อยๆดึงออกมาได้เลยนะครับ อ่าพอดึงออกมาก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็เอาไส้ออกนะครับ แล้วก็ดันกลับเข้าไป อ่าลักษณะนี้ ก็จะเหมือนกันทั้งหัวท้ายแล้วนะครับ ก็จะทำให้แบบนี้เนี่ยไม่เจออาการหมึกแตกเวลาควงหมึกก็จะไม่เลอะมือด้วยนะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยก็ถือว่ายังโอเคนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปนะครับ ใครที่ชอบนะครับ แล้วก็บวกกับตัวนี้เนี่ยกลีบยางเป็นคลื่นๆเวลาไปจับโดนกลีบยางเวลาควงเนี่ยครับ มันก็จะไม่ลื่นหลุดมือได้ง่ายนั่นเอง ก็ลองเลือกดูกันนะครับ ครับจบไปแล้วสำหรับการรีวิวปากกาควงสำเร็จรูปนะครับ อย่างที่เราเคยรีวิวกันมาเนี่ยจะมีปากกาควงสำเร็จรูปอยู่หลาย ๆ รุ่นที่เรียกว่าน้ำหนักหรือว่าการควงเนี่ยคล้ายกันเลยนะครับ ต่างกันแค่รูปทรงอย่างเดียวนะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าใครชอบหนักหรือเบานะครับ หรือว่าชอบรูปทรงแบบไหน แล้วก็สำหรับใครที่อยากเลือกดูปากกาอยากดูรายละเอียดอื่นๆนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ Fanpage Flipsmile นะครับ แล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ